คำแปลของบทสวดมนต์พุทธชัยมงคลคาถา และบทมหาการุณิโก เป็นบทสวดมนต์ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินและสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้ใช้สวดภาวนาก่อนออกรบทุกครั้ง และท่านก็มีชัยชนะต่อข้าศึกทุกครั้งด้วย หากผู้ใดนำมาสวดในบ้านเรือนก็จะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง มีชัยชนะต่อศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ถ้าหากคนทั้งประเทศร่วมกันสวดภาวนามากๆเข้า คนไม่ดีก็จะแพ้ภัยตัวเอง ประเทศชาติก็จะสงบร่มเย็น ตามคำสอนของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม บทสวดพุทธชัยมงคลคาถามีทั้งหมด 8 บทด้วยกัน บทที่ 1 สำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มาก เช่นในการสู้รบ บทที่ 2 สำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องเป็นปฏิปักษ์ บทที่ 3 สำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ บทที่ 4 สำหรับเอาชนะโจร บทที่ 5 สำหรับเอาชนะการกลั่นแกล้ง การใส่ร้าย การกล่าวโทษ หรือคดีความ บทที่ 6 สำหรับเอาชนะการโต้ตอบ บทที่ 7 สำหรับเอาชนะเล่ห์เหลี่ยมกุศโลบาย บทที่ 8 สำหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคน บทที่ 1 เป็นการเอาชนะศัตรูหมู่มาก เช่นในการสู้รบ เป็นเรื่องการผจญมาร ซึ่งมีเรื่องเล่าว่า พระยามารผู้เนรมิตแขนได้ตั้ง 1,000 มือ ถืออาวุธมาครบมือ ขี่ช้างมาพร้อมด้วยเสนามารโห่ร้องมา พระพุทธองค์ก็เอาชนะมารได้ด้วยทานบารมี ด้วยเดชะอันนี้ขอชัยมงคลจงมีแก่เรา บทที่ 2 บทนี้เป็นการเอาชนะคนที่มีจิตใจกระด้างกระเดื่องเป็นปฏิปักษ์ มีเรื่องเล่าว่า ยักษ์ตนหนึ่งชื่ออาละวกะ มีจิตใจกระด้าง ปราศจากความยับยั้ง มีฤทธิ์มากยิ่งกว่าพญามาร และได้เข้ามาประทุษร้ายพระพุทธองค์อยู่ตลอดรุ่ง พระพุทธองค์ก็เอาชนะได้ด้วยขันติบารมี ด้วยเดชอันนี้ขอชัยมงคลจงมีแก่เรา บทที่ 3 สำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ มีเรื่องเล่าว่า พระเทวทัตทรยศต่อพระพุทธเจ้า ได้จัดการให้คนปล่อยช้างสารที่กำลังตกมัน ชื่อนาลาคิรี เพื่อให้มาทำร้ายพระพุทธเจ้า แต่เมื่อช้างมาถึงก็ไม่ทำร้าย พระพุทธองค์ก็เอาชนะได้ด้วยพระเมตตาบารมี ด้วยเดชะอันนี้ขอชัยมงคลจงมีแก่เรา บทที่ 4 สำหรับเอาชนะโจร มีเรื่องเล่าว่า มีโจรชื่อองคุลิมาล ซึ่งได้ฆ่าคนมาแล้ว และตัดเอานิ้วมือมาร้อยเป็นสร้อยคอ ทั้งหมดได้มาแล้ว 999 นิ้ว ยังขาดอีก 1 นิ้วจะครบ 1,000 และขณะนั้นองคุลิมาลได้พบกับพระพุทธเจ้า จึงได้ถือดาบวิ่งไล่พระพุทธองค์ไปตลอดทางถึง 3 โยชน์ พระพุทธองค์ก็เอาชนะได้ด้วยการทำปาฏิหาริย์ ถึงกับทำให้องคุลิมาลเลิกเป็นโจร และยอมเข้ามาบวช กลายเป็นสาวกองค์สำคัญอีกองค์หนึ่ง ด้วยเดชะนี้ขอชัยมงคลจงมีแก่เรา บทที่ 5 สำหรับเอาชนะคนกลั่นแกล้ง ใส่ร้าย กล่าวโทษ หรือคดีความ มีเรื่องเล่าว่า มีหญิงนางหนึ่ง ชื่อจิญจมานวิกา ใส่ร้ายพระพุทธองค์ โดยเอาไม้กลมๆ ใส่ไว้ที่ท้อง ทำอาการประหนึ่งว่ากำลังตั้งครรภ์ เพื่อกล่าวร้ายใส่โทษพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็เอาชนะด้วยความสงบ ระงับพระทัยในท่ามกลางหมู่คนจำนวนมาก ด้วยเดชะอันนี้ขอชัยมงคลจงมีแก่เรา บทที่ 6 สำหรับเอาชนะการโต้ตอบ เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงเอาชนะสัจจกนิคร ซึ่งเป็นคนเจ้าโวหาร ผู้มีนิสัยละทิ้งความซื่อสัตย์ ใฝ่ใจยกย่องถ้อยคำของตน เป็นผู้มืดมัวเมา พระพุทธองค์ก็เอาชนะได้ด้วยรู้นิสัย แล้วตรัสเทศนา ด้วยเดชะอันนี้ขอชัยมงคลจงมีแก่เรา บทที่ 7 สำหรับเอาชนะเล่ห์เหลี่ยมกุศโลบาย มีเรื่องเล่าว่า พระพุทธองค์ได้โปรดให้พระโมคคัลลาเถระ อัครมหาสาวก ไปต่อสู้เอาชนะพญานาค ชื่อนันโทปนันทะ ผู้มีเล่ห์เหลี่ยมในการต่อสู้มาก โดยพระโมคคัลลาเถระได้เนรมิตกายเป็นนาคราช ไปทรมานพญานาคชื่อนันโทปนันทะผู้มีฤทธิ์มากให้พ่ายแพ้ ด้วยวิธีอันเป็นอุปเท่ห์แห่งฤทธิ์ ด้วยเดชะอันนี้ขอชัยมงคลจงมีแก่เรา บทที่ 8 เอาชนะทิฏฐิมานะของคน มีเรื่องเล่าว่า มีพรหมนามว่าท้าวพกา ซึ่งมีฤทธิ์มากและสำคัญตนว่าเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยคุณอันบริสุทธิ์ มีทิฏฐิถือผิดเป็นอย่างมาก พระพุทธองค์ก็เอาชนะได้ด้วยวิธีเทศนาญาณ ด้วยเดชะอันนี้ขอชัยมงคลจงมีแก่เรา ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าของดีของวิเศษอยู่ในบทสวดมนต์พุทธชัยมงคลคาถานี้ และถ้าพูดถึงการที่จะเอาชนะ หรือการแสวงหาความมีชัย ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนอกเหนือไปจาก 8 ประการที่กล่าวมาข้างต้นค่ะ คำแปลบทมหาการุณิโก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ ทรงประกอบด้วยพระมหากรุณา ทรงบำเพ็ญพระบารมีทั้งปวง เพื่อประโยชน์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์ ทรงบรรลุพระสัมโพธิญาณอันสูงสุด ด้วยการกล่าวสัจจวาจานี้ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้าจงมีชัยชนะในชัยมงคลพิธี ดุจพระจอมมุนีผู้ยังความปิติยินดีให้เพิ่มพูนแก่ชาวสักยะ ทรงมีชัยชนะมาร ณ โคนต้นไม้มหาโพธิ์ ทรงเป็นถึงความเป็นเลิศอันยอดเยี่ยม ทรงปิติปราโมทย์อยู่เหนืออชิตบัลลังก์อันไม่รู้พ่าย ณ โปกขรปฐพี อันเป็นที่อภิเษกของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ฉะนั้นเถิด เวลาที่กำหนดไว้ดี งานมงคลดี รุ่งแจ้งดี ความพยายามดี ชั่วขณะหนึ่งดี ชั่วครู่หนึ่งดี การบูชาดี แด่พระสงฆ์ผู้บริสุทธิ์ กายกรรมอันเป็นกุศล วจีกรรมอันเป็นกุศล มโนกรรมอันเป็นกุศล ความปรารถนาดีอันเป็นกุศล ผู้ประพฤติกรรมอันเป็นกุศลย่อมประสบความสุขโชคดีเทอญ ขอสรรพมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาข้าพเจ้า ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทอญ ขอสรรพมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาข้าพเจ้า ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทอญ ขอสรรพมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาข้าพเจ้า ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทอญ ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรมที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามรอยพระบาทพระศาสดา ข้าพระพุทธเจ้า บัวบูชา channel